สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องเออการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หรือว่า HRM ในแนวทางร่วมสมัยนะคะ วันนี้เรามีเอกสารสรุปที่น่าสนใจมาก ที่จะพาไปดูว่าจากเดิมที่ HR เหมือนจะดูแลแค่เรื่องเอกสารทำไมเดี๋ยวนี้ถึงกลายเป็นเอ่อเหมือนเป็นหัวใจเชิงกลยุทธ์ขององค์กรไปได้ แล้วก็แนวคิดสำคัญสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่มันมีอะไรบ้าง
ครับผม คือหัวใจสำคัญจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยครับ จากที่เคยมองคนเป็นแค่เอ่อแรงงานนะครับ ก็เปลี่ยนมามองเป็นทุนมนุษย์ หรือ human capital ที่เป็นสินทรัพย์ที่อืมสำคัญที่สุดเลยในการสร้างความได้เปรียบแบบยั่งยืน
อ๋อค่ะ
เรื่องนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นมาก ๆ นะครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นเศรษฐกิจโลกมันผันผวน การแข่งขันก็สูงขึ้น องค์กรเลยต้องเออหันมามองทักษะข้างในตัวเองมากขึ้น
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มจากเอ่อจุดเริ่มต้นก่อนเลยไหมคะ ในเอกสารพูดถึง matching model อันนี้เป็นยุคแรก ๆ เลยที่บอกว่า HR ต้องปรับให้เข้ากับกลยุทธ์หลักของบริษัทแบบตรงๆ เลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือเป็นการเชื่อมโยงโดยตรง หรือที่เรียกว่า vertical integration เช่น ถ้ากลยุทธ์บริษัทเน้นต้นทุนต่ำ HRM ก็ต้องเอ่อเน้นควบคุมค่าใช้จ่ายเรื่องคนให้ได้
อ๋อ เข้าใจค่ะ
แต่ว่าต่อมาก็มี Harvard Model ครับ อันนี้จะมองภาพกว้างขึ้น ไม่ได้ดูแค่กลยุทธ์กับ HR แล้ว แต่จะคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ผู้บริหาร สังคม
อืม
แล้วก็เน้นสร้างผลลัพธ์ระยะยาว สี่ อย่าง คือความมุ่งมั่น commitment ความสามารถ competence ความสอดคล้อง congruence แล้วก็ความคุ้มค่า cost effectiveness มันให้มิติที่ อืม ลึกกว่าเดิม
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนขยายกรอบความคิดให้มันกว้างขึ้นไปอีก และพอโลกธุรกิจมันซับซ้อนขึ้น ก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า strategic HRM หรือ SHRM ใช่ไหมคะ ในเอกสารพูดถึง สอง แนวทาง ที่ดูเหมือนจะเอ่อตรงข้ามกันนิด ๆ นะคะ คือ best fit กับ best practice
ใช่ครับ ถูกต้องเลย Best Fit เนี่ยจะบอกว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว นโยบาย HR ที่ดีที่สุดก็ต้องปรับตามบริบทเฉพาะขององค์กรนั้นๆ เช่น ขนาด วัฒนธรรม หรือว่ากลยุทธ์ที่ใช้
อืม
แต่ best practice เนี่ยจะเชื่อต่างออกไปครับ เขาเชื่อว่ามันมีเอ่อชุดนโยบาย HR ที่แบบดีที่สุดที่ใช้ได้ผลกับทุกองค์กรเลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ เช่น การให้ความมั่นคงในการจ้างงาน การคัดเลือกคนที่เข้มข้นมาก ๆ หรือการให้ค่าตอบแทนสูงตามผลงาน เขาเชื่อว่าพวกนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นองค์กรแบบไหน
เอ๊ะ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้องค์กรก็จะเลือกทางไหนดีล่ะคะ แบบปรับให้เข้ากับตัวเองหรือว่าเอ่อทำตาม best practice ที่เขาว่าดีกันแน่ มันก็ดูขัดขัดๆกันอยู่นะคะ
อืมอืมเป็นคำถามที่ดีครับ คือจริง ๆ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะมีการผสมผสานกันนะครับ แต่แนวคิดที่ต้องบอกว่าทรงพลังมาก ๆ แล้วก็อธิบายเรื่องความได้เปรียบในยุคนี้ได้ดีมาก ก็คือ resource based view หรือ อาร์ บี วี
Resource based view
ครับ หรือมุมมองฐานทรัพยากร แนวคิดนี้บอกว่าความได้เปรียบที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่กลยุทธ์ภายนอกนะ แต่มันมาจากทรัพยากรที่อยู่ข้างในองค์กร ที่คู่แข่งเอ่อลอกเลียนแบบได้ หรือทำได้ยากมาก
อ๋อ แล้วทรัพยากรที่ว่าเนี่ยก็คือคนของเรานี่เอง
ๆ ใช่เลยครับ หัวใจหลักเลย โดยเฉพาะทุนมนุษย์ที่มีคุณสมบัติ VRIO ที่เขาเรียกกัน คือต้องมีคุณค่า valuable หายาก rare ลอกเลียนแบบยาก inimitable แล้วก็องค์กรต้องสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย organized
VRIO นะคะ
ครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมาก ๆ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของพนักงาน หรือความสัมพันธ์ในทีมที่ดีเยี่ยม พวกนี้เป็นสิ่งที่คู่แข่งมองไม่เห็น แล้วก็สร้างตามได้ไม่ง่าย นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้บางบริษัทเหนือกว่าคู่แข่งมาก ๆ แม้จะอยู่ในตลาดเดียวกัน
โหฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ คือความสำเร็จมันอยู่ที่การสร้างสิ่งที่มีเอกลักษณ์จากข้างในจริง ๆ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ องค์กรเขาเอาแนวคิด อาร์ บี วี ไปปรับใช้ผ่านเครื่องมือ เอช อาร์ สมัยใหม่ยังไงบ้างคะ เห็นพูดถึงเรื่อง talent management กันเยอะมาก
ใช่เลยครับ Talent Management เนี่ยไม่ใช่แค่การบริหารคนเก่งเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการเชิงกลยุทธ์ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เอ่อดึงดูดคนเก่งเข้ามา คัดเลือกพัฒนาแล้วก็รักษาคนที่มีศักยภาพสูงไว้กับองค์กร
ครบวงจรเลย
ครับ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับการสรรหาและคัดเลือกสมัยใหม่ ที่ไม่ใช่แค่หาคนมาเติมตำแหน่งว่าง แต่ต้องหาคนที่ใช่จริง ๆ ที่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรได้ด้วย หรือที่เรียกว่า culture fit
อ๋อค่ะ
เราเลยจะเห็นการเน้นสร้าง employer branding ให้องค์กรน่าสนใจ การสัมภาษณ์เชิงสมรรถนะ หรือใช้ assessment centers เพื่อประเมินแบบรอบด้านมากขึ้น
นี่อีกประเด็นที่น่าสนใจในเอกสารค่ะ คือเรื่อง equality and diversity ความเท่าเทียมและความหลากหลาย ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเออกฎหมายหรือภาพลักษณ์สวยๆแล้ว แต่กลายเป็นข้อได้เปรียบทางธุรกิจหรือ business case ไปเลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าเอ่อทีมที่มีความหลากหลายมาก ๆ เนี่ย ทั้งความคิดประสบการณ์พื้นเพเดิม มันก็จะนำไปสู่มุมมองที่แบบกว้างขึ้นเยอะเลย
ทำให้แก้ปัญหาได้ดีขึ้น
ใช่ครับ แก้ปัญหาดีขึ้น เกิดนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งมันก็กลับไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ตามแนวคิด อาร์ บี วี นั่นแหละครับ แล้ว พอได้คนเข้ามาแล้วเนี่ย การสร้าง employee engagement หรือความผูกพันของพนักงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ต่อมา
ความผูกพันหรือ engagement นี่มันหมายถึงอะไรคะ แค่พนักงานมีความสุขในการทำงานหรือเปล่าคะ
อ่า จริง ๆ ลึกซึ้งกว่านั้นครับ engagement คือการที่พนักงานรู้สึกทุ่มเท ทั้งกาย ทั้งปัญญา ทั้งอารมณ์ให้กับงานและองค์กรแบบเกินร้อยไปเลย
อ๋อ ทุ่มเทเต็มที่
ครับผม ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็มีหลายอย่าง ตั้งแต่ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ผู้จัดการที่ใส่ใจดูแลลูกน้อง การเปิดโอกาสให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็น หรือ employee voice และก็ความรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมในองค์กรด้วย
อืม
พนักงานที่ engage เนี่ยแหละครับ คือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงขององค์กรเลย
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า HRM ยุคใหม่มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่หาคนที่ใช่ พัฒนาเขา สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี มีความหลากหลาย น่าทำงาน แล้วก็สร้างความผูกพันให้เขาอยากทุ่มเท ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างความได้เปรียบที่เอ่อลอกเลียนแบบได้ยากจริง ๆ นะคะ ในเอกสารมีพูดถึงบริบทสากลด้วยเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีพูดถึงนิดหน่อยว่า แนวปฏิบัติ HRM มันก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละระบบเศรษฐกิจ อย่างเช่นสหรัฐอาจจะเน้นความยืดหยุ่นสูงหน่อย เยอรมนีอาจจะเน้นการประสานงาน ความมั่นคง หรือในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างจีนอินเดียก็อาจจะมีลักษณะผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไปอีกแบบ ซึ่งก็สะท้อนว่าบริบททางวัฒนธรรมเศรษฐกิจมีผลมากๆครับ
ค่ะ สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็เห็นภาพวิวัฒนาการของ HRM ชัดเจนเลยนะคะ จากงานที่อาจจะดูเป็นงานหลังบ้าน กลายมาเป็นบทบาทเชิงกลยุทธ์เต็มตัว ผ่านแนวคิดสำคัญสำคัญตั้งแต่ Matching Model Harvard Model แล้วก็แนวคิด Best Fit กับ Best Practice ที่ก็ยังถกเถียงกันอยู่ และโดยเฉพาะ Resource Based View ที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ที่มองว่าคนเนี่ยแหละ คือแหล่งความได้เปรียบที่ยั่งยืนที่สุด
ครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าองค์กรสมัยใหม่เนี่ยเขาใช้การบริหารจัดการคนอย่างไรในทุกมิติเลย ตั้งแต่การหาคน พัฒนาคน สร้างความหลากหลาย ไปจนถึงสร้างความผูกพันเพื่อขับเคลื่อนความสำเร็จ ในโลกที่การแข่งขันมันสูงมากๆครับ
สุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดด แล้วก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ทุนมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตัว ลอกเลียนแบบยาก ตามแนวคิด Resource Based View เนี่ย จะยังคงเป็นความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดขององค์กรอยู่หรือเปล่าคะ แล้วองค์กรจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการบริหารคนอย่างไร เพื่อรับมือกับอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ